มาอีกครั้งกับรถถังฝั่งอเมริกันนะ กับคันแรกของเราในวันนี้ก็จะเป็น M6A1 เราเปลี่ยนนิดหน่อย ศูนย์ปืน37 นะ แบบนี้ก็ได้ ไปแค่นี้พอ คันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปตัวจุด C กัน จุด C ก็ต้องไปทางนี้ ใช้ถนนเส้นนี้ ข้างหน้าเราก็จะมีรถถัง ไทเกอร์ดีนะ โอ้ รถ M44 เข้าไป โอ้ ทิโบะลูกใหญ่ จบไปอย่างรวดเร็วกับคันแรก คันต่อไปของเรา M36B2 กับปืน 90 มิลลิเมตรที่เชื่อถือได้ของเขา บอกเลยคันนี้ จะไทเกอร์ 1 ไทเกอร์ 2 แพนเตอร์หรอ จัดการได้หมดครับคันนี้ ข้อเสียของคันนี้มีอย่างเดียวเลยก็คือเกราะที่บางมาก แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวกับ ปืนใหญ่นะ ถ้ามีปืนใหญ่ที่ไหนลงนี่ก็คือต้องรีบหนีออกมาเลย ตอนนั้นก็มี M36B2 เมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนมีการยิงเฉียดกันไป เป็นการเรียกร้องความสนใจที่ดี PT 3485 นำไปก่อน ที่จุดก็ ที่จุดตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็ลงนะผมเข้าไม่ได้ต้อง อาศัยช่วยเพื่อนรอบนอกเอา โอ้ยกระตุก โอ้ โดนไป มหาสุดท้าย กับ M4A3 นะ M4A3 E2 อันนี้ต้องเปิดดูหน่อย ชื่อก็จำไม่ได้ โดน เรียบร้อย สำหรับคันแรกของเรา สำหรับคันนี้ที่เซตมานี่ผมลืม เอากระสุนปืนที่ไม่ใช้ออกนะก็จะกลายเป็นว่า กระสุนมันจะเต็มคลัง ก็ไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับใครที่เล่นรถถังนะแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเอามากระสุนมาเต็มพิกัดนะเอามาสักครึ่งเดียวก็ได้หรือ1/3ของคลังกระสุนที่ขนได้ก็พอใช้ทั้งเกมละ มีการยิงปืนใหญ่ใส่เราด้วย นี่เราก็ลงมาแบบ เท่ๆหน่อย โอ้ เศษซากอารยธรรม อันนี้ก็ไทเกอร์ 1แล้วก็ MC11 อ้าวไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์อยู่บนเนิน โอ้โอ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ โอ้โอ ไฟเราไหม้เลย ฝั่งขวานี่มีไทเกอร์อยู่บนเนินนะ เราจะโผล่เข้าไปก็ไม่ได้ เอาต่อป้อมเลย เรียบร้อย โอเค ข้างหลังข้างหลัง ม้วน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  โอ้ ก็จบไปแล้วสำหรับตานี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ